นักท่องเที่ยวจำนวนมากไปสัมผัสอากาศเย็นและความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งอากาศเนี่ยค่อนข้างจะเป็นใจค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เมื่อวานนี้มีคนขึ้นไปอยู่บนยอดดอยอินทนนท์คุณผู้ชมมากกว่า สามพันห้าร้อย คนเลยนะคะสำหรับการชมบรรยากาศแบบนี้ ที่เชียงรายค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็คลาคล่ำไปด้วยประชาชนค่ะ เช่นที่บ้านผาหมีตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สาย มีนักท่องเที่ยวไปนอนค้างคืนสัมผัสอากาศหนาวเย็น นอกจากนี้ยังได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า ไปรับประทานอาหารพื้นถิ่น ดูการปลูกกาแฟบนพื้นที่สูงด้วยนะคะ นายณรงค์พลคิดอ่านในอำเภอแม่สายเปิดเผยว่าที่แม่สายมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายค่ะ จะไปที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมา ซึ่งมีตลาดขนาดใหญ่ก็ได้ มาชมถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ซึ่งก็มีประวัติศาสตร์เรื่องของการช่วยเหลือทีมนักฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ก็ได้ จะไปที่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอื่นๆ ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบค่ะ และที่จังหวัดน่านนะคะ ก็ยังคงคึกคัก โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัดโบราณต่างๆ ทั้งในตัวอำเภอและนอกตัวอำเภอเมืองน่านค่ะ วัดภูมินทร์ วัดวัดมิ่งเมือง และซุ้มต้นลีลาวดี มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกันอย่างคึกคักนะคะ และแน่นอนจุดไฮไลท์ค่ะ จิตรกรรมฝาผนังกระซิบลักบรรลือโลกนะคะ ปู่ม่านย่าม่าน สินค้าพื้นเมืองก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งจากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่ค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ตอนนี้มีลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ระดับบนพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยค่ะ